ถามว่าได้ใส่ไหม วะ
อะไร
ถามว่าเสื้อกันหนาวได้ใส่ไหมมันร้อนจะตายเนี่ย่
ใส
มันใส่ไปตอนไหนจะบ้าไงร้อนจะตาย
ชามาชิชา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 
แย่งอันนี้ให้กินเลยใช่ไหม
ชา ชิบุ ชิบุ
พี่บุ๊
ติบูดูมันมันไปยุ่งกับลูกมัน
มันไม่กิน
ไม่มีใครมาดูไลฟ์สดหนูเลยอ่ะ ไม่มีใครมาดูไลฟ์สดหนูเลยอ่ะ
กินข้าวก่อน
หนูไม่มี
เขานอนกันหมดแล้ว
มันยังไม่ใช่เวลาที่จะไลฟ์
โอ้ยก็หนูจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนก่อนอาบน้ำแล้ว
ครับ
แต่พออาบน้ำเสร็จปุ๊บหนูก็ไม่ได้ไลฟ์
ช่วงนี้ยังไม่มีใครก็ทำหรอก ก็กินเสร็จแป๊บเดียวแล้วหนูก็ไลฟ์ได้
คุณเหมียวมันแย่งที่หนู
หนูกินกินก็ยิ่งการไม่ทำสักสองทุ่มหรือสามทุ่มแล้วลูก กินเสร็จแล้วค่อยทานแป๊บเดียว
บูนั่งนี่
แม่ไม่กล้าแวะตลาดเลย
จิบูขอนั่งแบบนี้นะ
กลัว ฝนตก
แม่มีคนเข้ามาดูไลฟ์หนูแล้วหนึ่งคน
อ่ะ
อ้าวเขาออกไปแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเขาก็ออก
ไม่จูไม่ได้นั่งรอคนดูตอนเนี้ย
ถ้าเขาดูแล้วเขาไม่สนใจเขาอาจจะไม่สนใจเขาอาจจะไม่ชอบ
จูกำลังถ่าย
ไอ้นี่อะไรอ่ะ กบหลานสอ
ใช่
เสร็จไอ้เหมียวแน่ ถ้าพรุ่งนี้มาถ้ากบหายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะ เห็นไหม
โอเค
กบเธอหายไปเธอก็ไม่ต้องสงสัยว่ากบเธอหายไปไหน
จูต้องการเห็นเลขหนึ่งตรง ตรงเขียน ตรงที่เขียนว่าคนดู <laughs>
น้ำเยอะไหมเอาว่าเอาน้ำอ่ะ
ไม่เอาน้ำเยอะ
ใส่ถ้วยนี่อ่ะ นี่ใส่ถ้วยนี่
จะตักไปเททิ้ง
ทำไม
ก็จะใครจะไปกินน้ำเยอะขนาดนี้
เผื่อไว้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าถ้วยมันเลอะแล้วไป
นั่นล้างแล้วนี่ล้างเอามาแล้ว
ล้างมันก็ต้องไปล้างฝุ่นอีกทีนึงวางหัวแล้วจะใช้อ่ะของก็ต้องล้างฝุ่นอีกทีนึงทุกครั้งแหละ
เพิ่งจะเอามาเพิ่งจะเอามาตอนเย็นนี่เองนะ
เออนั่นแหละฝุ่น ไว้ใจบ้านนี้น้อยไปแล้ว ใส่ไปทำไมเยอะแยะไว้น้ำเนี่ย ให้มันดูเยอะๆเข้าไว้
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมีแค่
คนแบบไม่ได้กินเลยขนาดนั้น แล้วก็ไป <laughs> จึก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  แล้วก็ไป ว่านพอแล้วไม่มีคนดูก็พักมากินข้าว